สดใส คิมเบอร์ลี่แหวกหลังคู่ทานตะวัน ออร่าเจ้าสาวพุ่ง เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวสวย ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าออร่าเจ้าสาวเด่นมากจริงๆในตอนนี้สำหรับนักแสดงมากฝีมือ คิมเบอร์ลี่ ซึ่งก่อนหน้านี้หวานใจอย่างหนุ่มหมากปริญ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากแต่งงานมากๆ ตอนนี้รอจังหวะที่เหมาะสมเท่านั้น จึงทำให้ชาวเน็ตตามลุ้นตามเชียร์เข้าไปส่องใน ไอ จี ของสาวคิมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดเรียกว่าออร่าเจ้าสาวพุ่งมาก เมื่อสาวคิมถ่ายรูปคู่ดอกไม้ทานตะวัน มาในชุดเดรสสีขาวยาว เพิ่มความแซ่บแหวกหลังเกือบถึงก้น โชว์ผิวหลังเนียนใส พอเจอแสงพระอาทิตย์ส่องลงมากระทบตัว ทำให้สวยเจิดจรัสสุดๆ แหม่ๆ เรียกว่าออร่าเจ้าสาวจับมาก ไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มหมากเตรียม plan เซอร์ไพรส์ขอแต่งไปถึงไหนแล้ว ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ สาวกหมากคิม